พี่น้องครับ ช่องมานาเฮา ตอนนี้
ขอบคุณมานะ
กำลัง รอ รับน้ำครับ รถมาส่งน้ำพอดี นี่หมายถึงว่า มานาเฮา เขามีน้ำ ของเจ้าของครับ จากโรงงาน ที่ผลิตมาส่ง มานาเฮานะครับ นี่ครับ น้ำมานาเฮา เป็น ยี่ห้อ เป็นแบรนด์ของเจ้าของครับ มาส่งรอบแรกนี่100แพ็คครับ นี่ครับกำลังขนลง จากโรงงาน อยู่ที่บ้านสีบัวครับ เราสั่งผลิตมาเป็นน้ำมะนาว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้ สนใจอยากได้น้ำ ก็ เราสามารถจำหน่ายได้ครับ สามารถบริการ พี่น้องที่อยากได้ น้ำมะนาวครับ ตาแพ็กเกจนี่บ่คือหมู่ เป็นสีน้ำตาล ฟ้าน้ำตาล ส่วนมากเขาสิเป็นสีฟ้าครับ เป็นสีฟ้าสีขาว ครับ ของเราเดี๋ยวสีน้ำตาล เป็นสีชาพอดี สีกาแฟพอดี พอดีทางมะนาวนี่ ขาย กาแฟพร้อมครับ นี่เป็นร้านกาแฟก็เลยเอาสีนี้ ถ้าหากว่า ผู้ใดซื้อ ไปกิน ไปดื่ม ไปกินอยู่ไส ถ้าเห็นขวดน้ำ สามารถเบิ่งออกทันทีเลยครับว่าเป็นน้ำมะนาวเพราะว่าเบิ่งสีก็แตกต่างหมู่ ครับ
เท่ตลอด
เป็นได
เข้าท่าตลอดค่ะ
เขาทาพ่อเบิ่งบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บ่คือหมู่เนาะ ของหมู่ผู้อื่นนี่คือสีฟ้าสีหยังไป นี่ครับส่วนหนึ่งว่าลงนี่ ส่วนราคาจำหน่ายนี่ ก็บ่ทันได้กำหนด แต่ว่าเห็นแต่หมู่เพิ่นจำหน่าย3แพ็ค100ก็คงสิคือกันล่ะกับหมู่นะครับ เว้นเสียแต่ว่าเพิ่นสิมีโปรโมชันในช่วง เปิดใหม่
แพ็คหนึ่งแล้วก็
พ่อค้าใหม่
ไปไว้ข้างใน
ครับผม
นี่ครับ ส่วนหนึ่งไว้นี่ครับ ทั้งหมด ล็อตนี้100แพ็คเนาะ100แพ็ค
ข้างในหม่องเลยเนาะครับ
นั่นแหละครับเข้าไปเลยครับ และมองถึงเป็นเดินน่ะมองใต้น้ำ นั่นละ
ส่วนด้านนี้พอดีทาง ประกันในเพิ่นมา จัดสถานที่ มื้ออื่น อาจจะมีงานเลี้ยงครับมื้ออื่นมีงานเลี้ยงพอดี ผู้จัดงานเลี้ยงเพิ่นก็มาจัดสถานที่ไว้มื้อนี้นะครับ สถานที่ พอดีพอดีเลย สิมีโอกาสได้ใช้น้ำของ มานาเฮา ในงานพอดีครับ จัดท็อปสำหรับถ่ายรูปให้ ผู้ที่มาในงานพร้อม100แพ็คหลายขนาดได้เนาะครับ หมดแล้วบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
อ๋อยังอีกหลายเติบเลยนี่บ่น้อยเนาะ100แพ็คนี่บ่น้อย
ไปเรื่อย
อืม
กันเข้าใส่วันเสาร์นี่
ไปอยู่บ่
โอ้ยอุบลแถวอุบลแถวอุบล อุบลเขาเรียก กันเที่ยวมันไหล
ครับ
แต่ว่าที่เกียรติเกียรติสุรินทร์มีเยอะ
ก็ขอขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาถ้าหากว่าพี่น้องต้องการอยากได้น้ำก็ขอเชิญครับ
ไปหา
ขอเชิญ
ว่าเห็นว่าไปหาอยู่
มาซื้อมาหาได้ครับ จาก
หมอลำผม
มานาเฮาครับ มานาเฮา รีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจจะไปหามันอยู่
สวัสดีครับ แต่อย่าลืมกดติดตาม
ว่ารถแห่
ช่องมานาเฮาให้พอซักไม่แก้วด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ